สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันอังคารที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันวีราพรชมเชยค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่าเรื่องบุญและบาป หลวงพ่อเชื่อมั่นล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่า อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เวลาบุญส่งผล สิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็จะเกิดขึ้นได้ ในทำนองเดียวกัน เวลาบาปส่งผล อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ อย่างเช่น ถ้าคนทำบาปเยอะๆ ในยุคศีลธรรมเสื่อม พญามารเขาก็จะเอาบาปของทุกคนมารวมกัน ส่งกลับมาทำให้กับวินาศ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ศูนย์การค้าตลาดรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี จัดพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติค่ะ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ศูนย์การค้าตลาดรังสิต จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์จำนวน 99 รูป เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ปีที่ 50 ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณปิติพงศ์พิสารบุตร กรรมการผู้อำนวยการบริษัทนวกิจประกันภัยจำกัดมหาชนเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทางด้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้จุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แล้วกล่าวน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันร้องเพลงต้นไม้ของพ่อ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก ปริญญาธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เลขาธิการสหภาพ พระธรรมทูตไทยในอินโดนีเซีย แอฟริกา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ผ่องใส น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นคุณสิทธิพล ผู้สมบุญ ประธานหอการค้าจังหวัดปทุมธานี นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี ส่วนคุณสมจิต จันทรัตติการ กรรมการผู้จัดการบริษัทรังสิตร่วมพัฒนา จำกัด นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย จากนั้นคุณพัสพล ชัยสุริยาทวิกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เป็นสังฆทานเป็นภาษาบาลี ทางด้านคุณสุวัฒน์ เดชเทวันดำรง ประธานกรรมการตลาดไอยรา นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ลำดับสุดท้าย คุณกุลสิริ สิริรัศมีกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ บริษัทรังสิตร่วมพัฒนาจำกัด นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่แขกผู้มีเกียรติจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์จำนวน 9 รูป สำหรับการตักบาตรในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โดยมีพสกนิกรร่วมทำบุญตักบาตรกันเป็นจำนวนมาก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และที่สำคัญเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้มีพ่อแม่ลูก มีกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่น โดยมาทำบุญใหญ่ร่วมกัน ถือเป็นการปลูกฝังศีลธรรมให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปอีกด้วยค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะถึง 50 ปีนะครับ ที่ทางตลาดรังสิตเนี่ยนะฮะ ได้มีการทำบุญตักบาตรอาหารแห้งและเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มต้นปี 2 ปี แต่ปฏิบัติติดต่อกันมาถึง 50 ปีนะครับ 50 ปีแล้วก็มีเว้นว่างไปนิดเดียวในช่วงที่เราเจอวิกฤตการณ์โควิดนะครับ แล้วต่อจากนี้ไปก็จะมีประเพณีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีในวันพ่อแห่งชาตินะครับ ปีละครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่าทำบุญใหญ่เพื่อให้ พระองค์ท่านนะฮะนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับที่มี พระคุณต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยพระสงฆ์นิกรทั้งหมดนะเราไม่ลืมพระองค์ท่านโดยเด็ดขาดนะครับ
50 ปีมาแล้วค่ะ เราไม่เคยหยุดในการสร้างความดีในการแสดงความกตัญญู แล้วก็ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ เราทุกคนผนึกกำลังกัน ตักบาตรนิมนต์พระสงฆ์มา 99 รูป แสดงความกตัญญูต่อแผ่นดินเรา โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ท่านเป็นต้นแบบของแผ่นดิน ท่านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราชาวไทยเลยค่ะ เราภาคภูมิใจที่เราเกิดในแผ่นดินไทย นี่คือเสียงจาก ชาวรังสิตศูนย์การค้าตลาดรังสิตค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากอะค่ะที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน เพื่อนๆกัลยาณมิตรหลาย ๆ ท่าน องค์กรต่างๆ อย่างเช่น บริษัทต่างๆ 15 กว่าบริษัทที่มาร่วมด้วย ให้ความสำคัญในการร่วมทำบุญตักบาตรในประเพณีของชาวไทยเราค่ะ
คุณผู้ชมคะในวันนี้BOON NEWS มีบทสัมภาษณ์ของพระครูวิเทศปริยัติวงศ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งท่านได้พูดถึงการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย โดยทางวัดพระธรรมกายกุมมะได้มีการจัดปฏิบัติธรรมแก่ชาวท้องถิ่นเป็นประจำตามนโยบายของหลวงพ่อเพื่อขยายสันติสุขภายในไปสู่ในใจของชาวท้องถิ่น นอกจากนี้ท่านยังได้พูดถึงปัจจัยต้นสมบัติจักรพรรดิที่ได้รับนั้นเปรียบดังหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในรายงานกันค่ะ
ต้นสมบัติจักรพรรดิที่ ญาติโยมทุกคนได้ มีศรัทธา มาร่วมบุญกัน ถือว่าได้สนับสนุนในการที่จะขยายสันติสุขภายใน ไปให้ได้ทั่วโลกได้ราบรื่นมากขึ้น ถือว่าเป็นหลอดเลือดที่จะมาหล่อเลี้ยงให้กับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม ทั่วโลก เราต้องการจะขยายสันติสุข ไปให้ กับทุกๆคนนะฮะที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ที่มาสร้างวัด ในต่างประเทศในต่างแดน เรา ไม่จำกัดเฉพาะคนไทยหรือว่าชนชาติใดชาติหนึ่ง พระอาจารย์ชื่อพระครูวิเทศปริยัติวงศ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น พระอาจารย์ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น มาเป็นระยะเวลาทั้งหมด 24 ปี แล้วก็ได้ มาดูแลที่วัดพระธรรมกายกุมมะเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด 12 ปีแล้วนะ ซึ่ง กิจกรรมต่างๆที่วัดพระธรรมกายกุมมะได้ จัด มาโดยตลอด ในการที่จะ ทำงานเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ช่วงแรกๆก็ รวมใจญาติโยมคนไทยที่ อยู่ในจังหวัดกุมมะและจังหวัดใกล้เคียง มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้ ร่วมกันสร้างวัดเพื่อเป็นที่ปักหลักในการทำงาน เผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย วัดพระธรรมกายกุมมะเนื่องจากว่า อยู่ใน ธรรมชาติ แวดล้อมไปด้วยป่าสนที่สวยงามนะ พระอาจารย์ที่ ท่านเริ่มต้นบุกเบิก ก็คือพระครูปลัดสุเนศชลพิญโยท่าน ได้สร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรม เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมที่ พวกเราหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะฮะ แล้วก็ได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ให้กับ ชาวท้องถิ่นชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นนโยบายโดยตรงจากหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านอยากจะขยาย ความสุขสันติสุขภายใน จากการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไปสู่ใจของชาวท้องถิ่นทุกๆคนนะฮะ ซึ่งเราก็ได้รับนโยบาย จากหลวงพ่อแล้วก็ได้ เดินตามแนวทางนโยบายนั้นมาตลอดในการที่จะ ทำงานเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย หลังจากนั้น เนื่องจากว่าที่ วัดพระธรรมกายกุมมะมีอากาศที่หนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวซึ่งก็จะมีหิมะตกด้วยนะฮะ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ก็ ไม่ค่อยสะดวกสบายนักในเรื่องของ ห้องน้ำสุขา ก็ได้มีโครงการในการที่จะสร้างอาคารที่พัก ให้กับผู้มาปฏิบัติธรรมเพิ่มเติม ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานอยู่หลายปีนะฮะถึง 4-5 ปีเลยทีเดียว แล้วพอเราก่อสร้าง อาคารต่างๆเสร็จ ก็เริ่มจัดคอร์สปฏิบัติธรรมกันใหม่นะฮะซึ่งตอนนี้ก็จัดอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือนเลยนะฮะ ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากชาวท้องถิ่นที่มาปฏิบัติธรรมเพราะว่าเขาก็รอคอยกันมานาน เนื่องจากว่าเราก็ จัดสรรสัปปายะทุกๆอย่างนะฮะความสะดวกในการปฏิบัติธรรม แล้วก็ให้มีความพร้อม ทั้งเรื่องอาหารสถานที่บุคคลแล้วก็ธรรมะผู้มาปฏิบัติธรรมก็ได้รับผลการปฏิบัติธรรมที่ดีมากๆแล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆในการทำงานเผยแผ่ ต้นสมบัติจักรพรรดิที่ ญาติโยมทุกคนได้ มีศรัทธา มาร่วมบุญกันมาสั่งสมบุญกันตรงนี้เนี่ยถือว่าได้สนับสนุนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม ทั่วโลกนะฮะทั้งประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นประเทศที่ มี ค่าใช้จ่าย ค่อนข้างสูงนะฮะค่าครองชีพค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นปัจจัยส่วนนี้ก็จะถือว่า มาช่วยหล่อเลี้ยง ในการที่จะ ทำงาน ขยายสันติสุขภายใน ไปให้ได้ทั่วโลกได้ราบรื่นมากขึ้น ถือว่าเป็น หลอดเลือด เป็นท่อน้ำสำคัญเลยนะฮะที่จะมาหล่อเลี้ยงให้กับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม ทั่วโลก พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านที่ ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน แล้วก็ขอเชิญชวนพวกเราได้ ทำหน้าที่กัลยาณมิตร ในการชักชวน ญาติมิตรของเราเนี่ยให้ มาสั่งสมบุญนี้กันให้ได้มากๆซึ่งในฐานะเป็นพระลูกชาย ของหลวงพ่อธรรมชโย ก็ต้องกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยที่ได้เมตตา มอบต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ และเป็นปัจจัยในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป ลูกในฐานะพระลูกชายก็จะทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่อย่างสุดกำลังจะสร้างบุญสร้างบารมีติดตามหลวงพ่อไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมครับ
วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพและของใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดยะลาค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา พระอาจารย์ดินดาว ปุญญกันโต ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดยะลา พร้อมด้วยสามเณรและเหล่ากัลยาณมิตร เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย นำถุงยังชีพจำนวน 1,000 ชุด ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย พร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค เช่นสบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ซันไลต์ ที่โกนหนวด ยาแก้ไข้ น้ำดื่ม และอาหารปรุงสุก พร้อมรับประทาน ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดยะลา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ซึ่งในขณะนี้ระดับน้ำได้ลดลงแล้ว แต่ยังทิ้งร่องรอยความเสียหาย และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ซึ่งพระอาจารย์ได้แสดงความห่วงใย ส่งความปรารถนาดีให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง มีธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิให้จิตสงบ เพื่อลดความกังวล ความเครียด ความฟุ้งซ่านจากสถานการณ์ต่างๆ และขออวยพรให้ทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคอุทกภัยครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปี 2567 จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยมีคณะครูและเด็กดีวีสตาร์จากจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาเข้าร่วมงานจำนวน 200 กว่าคน ในส่วนของกิจกรรมได้แบ่งออกเป็นของครูและของนักเรียน ซึ่งกิจกรรมสำหรับคณะครูได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและจับสลากของขวัญพิเศษสำหรับน้องๆเด็กดีวีสตาร์ได้รับชมภาพยนตร์ภูมินรก ภพสวรรค์ แดนอัศจรรย์หลังความตาย และเข้าฐานกิจกรรม บทฝึกห้องเรียนแห่งความดี จากนั้นพักรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งน้องๆได้อิ่มอร่อยอย่างจัดเต็มจากผู้ใหญ่ใจดี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย และสนุกสนานไปกับกิจกรรมเวทีกลาง ด้วยการร่วมจับสลากรางวัลพิเศษ อาทิ ตุ๊กตาตัวโต ทุนการศึกษา ของที่ระลึกสุดพิเศษอีกมากมาย ที่สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้ทั้งผู้ให้และผู้รับ ส่วนในกิจกรรมภาคบ่าย เป็นพิธีรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระสมุวินัย ทิตวินโย ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดเชียงราย ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยผู้ใหญ่ใจดี คือคุณลาลิดาเทียนปัญญา และอาจารย์พนมพร มูลพุ่มสาย เป็นผู้กล่าวเปิดงาน หลังจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ตัวแทนเด็กดีวีสตาร์จะได้กล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมกันนี้คณะครูและนักเรียนยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนาถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้เมตตาแสดงธรรมและให้โอวาทอันทรงคุณค่า พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันรวมพลัง ประจำปี 2567 และมอบกระเป๋าวีสตาร์สำหรับเด็กดีวีสตาร์ทุกคนที่มาร่วมงาน ปิดท้ายความปลื้มด้วยการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ และบูมคำขวัญ สโลแกนเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ 17 สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยความประทับใจ ซึ่งน้องๆทุกคนพร้อมจะนำความรู้สาระทางพระพุทธศาสนาที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยนาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณร500 รูป บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย เข้าพิธีบรรพชาณวัดสัทธนารามาบานาวิหารประเทศอินเดียค่ะ หลังจากที่นาคธรรมทายาทในโครงการบรรพชาสามเณร500 รูป บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย และฉลองวาระครบรอบ 25 ปี การทำงานเผยแผ่ในประเทศอินเดียของพระนันทปาละมหาเถโร ได้ผ่านการฝึกฝนอบรมตนเอง ผ่านบทฝึกในทุกกิจวัตรกิจกรรม โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ จนพร้อมที่จะเข้าสู่พิธีบรรพชาแล้ว เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทก็ได้เข้าสู่พิธีบรรพชา ณ วัดสัทธนารามาบานาวิหาร รัฐอรุณาจารประเทศ โดยมีพระนันทปาละมหาเถโร เป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งพิธีกรรมเริ่มตั้งแต่พิธีเวียนประทักษิณโดยนาคธรรมทายาทและเหล่าผู้ปกครอง ต่างมาร่วมพิธีด้วยความปลื้มปิติ หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีวันทาพระประธาน และในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้นำนาคธรรมทายาทนั่งสมาธิไปพร้อมกับคณะผู้ปกครอง และสาธุชนที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง ซึ่งนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมาผู้ปกครอง ในสิ่งที่ผิดพลาดล่วงเกิน เพื่อความบริสุทธิ์ ความบริบูรณ์ที่จะได้บวชเป็นสามเณรทดแทนบุญคุณของคุณพ่อและคุณแม่ พร้อมกันนี้คณะผู้ปกครองก็ได้มอบผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาท จากนั้นเป็นพิธีบรรพชา โดยมีพระนันทปาละมหาเถโร เป็นพระอุปัชฌาย์ในการนี้ท่านได้เมตตาให้โอวาทและถ่ายภาพหมู่ร่วมกับคณะสามเณรธรรมทายาทซึ่งพิธีกรรมตลอดทั้งวันดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เนียบเฉียบเป๊ะ และสามเณรธรรมทายาทก็สงบเสงี่ยมสง่างาม เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา พร้อมที่จะฝึกฝนอบรมตนเอง ศึกษาพระธรรมวินัย ตามรอยพระบรมศาสดา และนิมิตหมายว่าพระพุทธศาสนาจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองในดินแดนรุ่งอรุณแห่งนี้ และแผ่ขยายไปทั่วทั้งดินแดนพุทธภูมิ ประเทศอินเดียแห่งนี้สืบต่อไปค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญข้าวสารค่ะ โดยในภาคเช้า พระมหาปการชัย ปการชโย ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตรอำนาจ อภิรัตน์พิมลชัย กัลยาณมิตรณัฐพัฒน์สอน สุภวัฒนโภคิน กัลยาณมิตรสมหวังพร้อมจันทึก และกัลยาณมิตรอำไพแก้วเนตร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรบานเย็นสิริทูล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา ส่วนผู้แทนประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ทั้งนี้ยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโกจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วันเฉลิม สมะวังโส ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานบุญพิธีได้แก่กัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุน กัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิช กัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัย และกัลยาณมิตรอัครพัฒน์ทราน ส่วนพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ประธานบุญพิธีได้แก่กัลยาณมิตรพีรดา ครีเอโซ กัลยาณมิตรขวัญฤดีเกสัน และกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุน พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาถึงความสำคัญของการถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ด้วยเห็นว่าฤดูหนาวมาถึงอากาศจะเย็น ทำให้พระภิกษุสามเณรปฏิบัติศาสนกิจได้ลำบาก ซึ่งการที่ทุกท่านได้ถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวสำหรับพระภิกษุสามเณรนั้น จะช่วยให้ท่านปฏิบัติศาสนกิจได้สะดวกขึ้น จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BOON News ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติด Top 10 กันบ้าง สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 2 จังหวัดเลย อันดับที่ 3 จังหวัดแพร่ อันดับที่ 4 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 5 จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ 6 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 7 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 8 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 9 จังหวัดบึงกาฬ อันดับที่ 10 จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 6 อันดับที่ 3 นครหลวง 17 อันดับที่ 4 นครหลวง 9 อันดับที่ 5 นครหลวง 16 อันดับที่ 6 นครหลวง 12 อันดับที่ 7 นครหลวง 10 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 อันดับที่ 9 นครหลวง 7 อันดับที่ 10 นครหลวง 14และในช่วงนี้ BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันอังคารที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ด้วยยอดสวด 7,000 ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ 12 แก่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก 231 ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศ 122 ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมต่างประเทศ 109 ศูนย์ ในวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 หรือสอบถามผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญร่วมบุญจัดพิมพ์หนังสือเนื่องในวาระครบรอบ 55 ปี วัดพระธรรมกาย สามารถร่วมบุญได้ที่ห้องขันติ หรือติดต่อผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด โดยสามารถร่วมบุญจารึกชื่อได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญร่วมสร้างปัญญาบารมี โดยการเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์หนังสือบาลีเบื้องต้น 1 เรียนไวยากรณ์ และการแปลด้วยตัวเอง หมดเขตจารึกชื่อในวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2568 ท่านใดสนใจสามารถร่วมบุญได้ที่ห้องรับบริจาค วัดพระธรรมกาย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 090-551-9265 ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีตักบาตรพระ 10,000 รูป เนื่องในโอกาส 193 ปี จังหวัดกาญจนบุรี และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชนทั้งหลาย ในวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 บริเวณถนนสองแคว สกายวอล์ก เมืองกาญจนบุรี พิธีกรรมจะเริ่มเวลา 6 นาฬิกา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083-540-6608 และ 084-228-2951 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่ BOON NEWS ได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่าสจิตตปริโยทปนัง ควรหมั่นชำระจิตใจของตนให้ผ่องใสค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ